สวัสดีครับ แซมมี Toyota Revo Smart Cab ตัว สองจุดสี่ ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ สองหมื่นสี่พัน นะครับ มาแนะนำครับคันนี้แซมเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ รุ่น G นะครับ ตัวท็อปสุดแล้วนะครับ ของตัว Smart Cab นะครับ ก่อนหน้านี้แซมก็จะมีตัว J ตัว J Plus ตัว E นะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นตัว G แล้วนะครับ นี่หน้าตาด้านหน้าโฉมก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟด้านหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนเหมือนกันนะครับ ใส่ปิ๊ง แต่ว่าตัวนี้จะได้ไฟตัดหมอกมานะครับ จากโรงงานเลย นี่กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับ นี่เสียงดูฟังเสียงก่อน สีบางๆครับ เสียงดีนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ครับคันนี้ ล้อเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ ตรวจสอบยางกันนิดนึง ยางปี สิบแปด นะครับ เป็นยางติดรถมาเลยนะครับ ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน ภายในเป็นเบาะผ้าครับ เป็นแคปเปิดได้นะครับ รอยตรงนี้แซมจะเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ ตัวนี้ตัว G เนี่ยจะได้ตัวในส่วนของแอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับนี่นะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด นี่คันนี้ได้กล้องบันทึกหน้าด้วยนะครับ แซมให้เลยนะครับ ดูสำเนาเล่มกันดีกว่า นี่ครับ ปี สิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ จดแบบกระบะบรรทุกไม่มีหลังคานะครับนี่อ่ะอ่ะลองดูแชสซีรถดีกว่า ยังไม่เป็นสนิมนะครับ แสดงว่าไม่ได้วิ่งในส่วนของติดชายทะเลแน่นอนนะครับ ไม่มีน้ำไม่โดนน้ำก่อยนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ โครงสร้างแชสซีแบบนี้ นี่ครับ เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว G นะครับ ตัวท็อปสุด ได้เซ็นเซอร์นี่สองจุดแซมเปิดมุมกว้างให้ดูหน้าเซ็นเซอร์สองจุดนะครับ นี่ครบๆเลย มาดูเลขไมล์กันดีกว่า เลขไมล์ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ตัว G ได้ได้ในส่วนของไฟหน้าเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction เลยนะครับ ปรับหน้าจอผู้ขับขี่นะครับ จะอยู่ด้านนี้ อันนี้หน้าจอของวิทยุนะครับ นี่ครบๆสวยๆนี่ครับนี่ ถ้าเป็นตัว G จะได้ในส่วนของ tweeter คู่หน้าให้ด้วยนะครับ แซมเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ เกียร์ธรรมดา ราคาเงินสดก็คือราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รวมแวตให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม หรือว่าถ้าจะเช่าซื้อก็คือจัดเต็มได้เลยครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผม ตัวนี้แซมแถมรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์และก็เกียร์ให้อีกนะครับ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ สวยๆครับ คันนี้แซมแนะนำเลย แซมดูรถให้แล้วนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจก็โทรหาแซมได้เลย ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับ แซมอยู่สี่แยกคลองขุด เยื้องๆบิ๊กซีบางพลีนะครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับ ฝากติดตามด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีครับ